งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญา มหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์มีดวงมารเพื่อมวลชน ใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายกฤษณะ นิคมประสาท ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทอนหญ้าปล้อง บรรจุครั้งแรกโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทอนหญ้าปล้อง คติประจำใจ ทำวันนี้เพื่อวันนี้และอนาคต นายจิรพัฒน์ ทองสีทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซอยสอง บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านห้วยโศก อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซอยสอง คติประจำใจ คิดดี พูดดี ทำดี นางยุพา ลิมสกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าทอง บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านมะรือโบออก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าทอง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายอโนชัย วิเศษกลิ่น ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง บรรจุครั้งแรกโรงเรียนบ้านควนทองประชาอุทิศ อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง คติประจำใจ สู้ทุกงาน พูดจริง ทำจริง ยึดถือคุณธรรม นางคมคาย พิสุทธิโกศล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านสันติ 1 อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัดบางใบไม้ คติประจำใจ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้เป็นคนดี เก่ง และมีความสุข นางจงกล มะอนันต์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านแวง อำเภอสว่างดินแดน จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัดบางใบไม้ คติประจำใจ ความสำเร็จไม่ยาก ถ้าหากเรามุ่งมั่น นางรัชดา วิชัยดิษฐ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านไม้แดง ตำบลชุมแสง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัดบางใบไม้ คติประจำใจ ความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำ นางจารุมาศ ฮั่นสกุล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนวัดชุมประดิษฐ์ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านท่าเพชร คติประจำใจ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี นางจุรินทร์ คิดดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหน้าเขา อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัดโพนิมิตร คติประจำใจ พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ นางมุกดา หนูเล็ก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านกลาง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัดโพนิมิตร คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางวรรณา ฤทธิภักดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองเหล็ก อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านโพหวาย คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางอนิสราพรหมเกิด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านโพหวาย คติประจำใจ คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง นางจุไรวานิชเจริญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนวัดดินดอน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านบางใหญ่ คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางประทีปศรัทธาสุข ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านช้างตาย อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านบางใหญ่ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางปราณีรัตนากร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนกองทัพบกอุทิศ บ้านใหม่ไทยถาวร อำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านบางใหญ่ คติประจำใจ คิดก่อนทำ นางประพิชยาเนื่องเยาว์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านวังใหญ่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัดท่าทอง คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางวิรัมภัยเพชรยอด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านตันหยงเปา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านซอยสอง คติประจำใจ การรู้จักให้อภัยยิ่งใหญ่กว่าการให้ทั้งปวง นางมณฑาทิพย์ไตรอนุเชษฐ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนชุมชนบ้านช่องม้าเหลียว อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านซอยสอง คติประจำใจ ทำงานเป็นระบบจะพบความสำเร็จ นางมยุรี กองประดิษฐ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเหมืองทวด อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านซอยสอง คติประจำใจ รักผู้ร่วมงานเสมือนครอบครัวเดียวกัน นายอภินันท์ บัณฑิตพนา ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนวัดบางตะพาน อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี คติประจำใจ เป็นตัวเองไม่ละเมิดผู้อื่นดีที่สุด นางกลองแก้ว ทิพย์วงศ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านย่านมะปราง อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี คติประจำใจ เวลาของคนเรามีน้อย อย่าต่อสู้และต่อต้านในสิ่งที่เสียเวลา เลือกเป็นในแบบที่เราศรัทธา นางมนทิรา ปันทวัง ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านแม่สะเป อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางสาวพัชรินทร์ เจริญสุข ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี คติประจำใจ ความสุขอยู่ที่ใจ นางอรัญญา อินทปัน ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนหาดเจริญ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง คติประจำใจ ความสำเร็จไม่ได้เสร็จในวันเดียว นางสมคิด ชูหนู ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนวัดคงคาล้อม อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน นางนิตยาถาวรรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนวัดสามควายเผือก อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายสุขุมปานจินดา ตำแหน่งลูกจ้างประจำระดับช่างปูน สถานที่ทำงานโรงเรียนชุมชนวัดสุนทรนิวาส คติประจำใจ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี